สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci วันนี้เราก็อยู่กับเกมเด็กหนวดอีกแล้วในเวอร์ชั่นใหม่ภาพกราฟิกสวยมาก MU ดาบแห่งโลหิต ชื่อเท่ใช่ไหมล่ะ โดยเวอร์ชันนี้ครับมาในรูปแบบของเกมมือถือเป็นเกม MMORPG อย่างที่ทราบกันครับว่าเกม MU เนี่ยเป็นเกมที่สมัยเด็กหนวดเลยนะ แต่ตอนนี้กราฟิกแบบพัฒนาขึ้นแล้วและสวยมากๆ เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลงดันตีบอส เพิ่มเลเวลได้ EXP ขนาดเราไม่ได้เล่นด้วยนะ หาอุปกรณ์มาใส่ตัวละครดูวิ้งวับเช่นเคย ใครเป็นแฟนเกม MU อยู่แล้วครับ ห้ามพลาด สนใจก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย และในคลิปนี้ครับ ผมจะเล่นเกมนี้แบบ 100 ชั่วโมง จนเปลี่ยนคลาส 2 เลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ เริ่มแรกก็มาสร้างตัวละครกันเลย ในเวอร์ชันนี้ครับมีอยู่ 3 อาชีพด้วยกันได้แก่ Swordsman ถนัดโจมตีระยะประชิดและ skill ควบคุมแข็งแกร่งถนัด PK ครับ Wizard ถนัด skill AOE ครับ damage ขอบเขตสูงครับชำนาญการควบคุม สวัสดีครับ Archer ถนัดโจมตีระยะไกลหลบหลีกสูงรัศมียิงไกลความสามารถอยู่รอดสูง สวยไหมฮะ ซึ่งอาชีพที่ผมเลือกเล่นก็คือ Wizard ใส่ชื่อเข้าไปเลย BaVinci เข้าเกมมาแล้วจ้า กราฟิกก็สวยอยู่ สามารถกด quest ทางด้านมุมซ้ายให้ตัวละครเดินไปได้เลย เบื้องต้นก็เดินไปเรื่อยๆครับทำ quest level up เจอผู้ฝึกสอนเงาปีศาจเขาใช้ไปตีมอนครับตายซะเจ้าพวกแมงมุมรับของรางวัลแต่ของมาใส่ด้วยแรกๆก็รับภารกิจครับตีบอลไปเรื่อยๆแป๊บเดียวเลเวล10แล้ว ต่อสู้กับมิโนทอร์มอ ในเกมนี้ครับทุกครั้งที่เราสวมใส่อุปกรณ์ มันจะแสดงออกในรูปลักษณ์ของตัวละครออกมาด้วย เปิดฟังก์ชันตีบอสส่วนตัว เข้าไปตีเลยจ้า นี่นะเหรอบอสมันมีเวลาด้วยนะเห็นปะด้านมุมซ้ายยิ่งเรา ฆ่าบอสได้เร็วนะครับ เราก็จะได้ของที่ดีขึ้นนะครับมันมีระดับ rank นี่ตายไปเลยเพราะเราเก่งกาจเหลือเกินใครไปต่อปลดล็อกฟังก์ชันใหม่รางวัลเติบโต ถ้าเราทำภารกิจตรงนี้ได้ครับ ก็จะได้รับค่า Active แล้วก็มาแลกของรางวัลทางด้านล่าง มีสัตว์ขี่ด้วย สวยมากเท่ไหมครับสอนการตีบวกเกมนี้ครับเวลาเราตีบวกเราจะได้ออร่ากับอุปกรณ์สวมใส่ด้วยโคตรเท่ตีบวกเข้าไปเลยเพิ่มพลังลบพอได้ของสวมใส่ใหม่ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย เพราะว่าค่าการตีบวกจะถ่ายทอดด้วย สุดยอด คุย quest กับแม่สาวสุดสวย ตีกอบลิน โดยเกมนี้เราสามารถเปิด AFK ตีได้ด้วยครับ โดยจะมีระยะเวลาก็เหมือนเปิดบอทเก็บ EXP นั่นแหละ เรียกว่า AFK ออนไลน์ตีบอสกันต่อจ้า ตีบอสส่วนตัวนี่อย่างชิลเลย ได้อุปกรณ์สวมใส่มาเพิ่ม เริ่มชุดฟ้าทั้งตัวแล้ว คุยกับบอนนี่เพื่อรับสัตว์ขี่ ได้ยูนิคอร์นมาแล้ว ได้มาก็เอามาขี่เลย สัตว์ขี่เกมนี้ก็จะมีหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นช้างปลาวาฬรากเลื่อนซานตาคลอสนกฟินิกซ์จิเบล่ามังกร หรือแม้กระทั่งสัตว์ขี่ตลกตลกคุย quest กับพี่ตัวแดงเพื่อรับน้องแพนด้าได้รับมาแล้วจ้า น้องแพนด้าสุดน่ารัก น้องก็จะเดินตามเราต้อยๆแบบนี้ครับ เก็บเลเวลกันต่อใน AFK ออนไลน์กดเข้าร้านค้า ซื้อของเรียนรู้ skill สามารถเรียนรู้ skill ได้เลยลอง skill ใหม่กันหน่อยเท่มากในเกมนี้มีแจกอั่งเปาด้วยครับ ซึ่งจะขึ้นมาเรื่อยๆ เราสามารถกดรับได้เหมือนกันทำ quest ต่อต่อสู้กับปีศาจน้ำแข็งเปิดฟาร์ม AFK ออนไลน์ต่อกดไอคอนประจำวันในหน้านี้ครับจะมีสิ่งให้ทำมากมาย ถ้าเราทำสำเร็จก็จะได้ค่า Active มาใช้สำหรับ AFK ออนไลน์เข้าปราสาทโลหิตกันสักหน่อย อันนี้ครับจะมี item ตีบวกให้กับเราด้วย ในดันก็ไม่มีอะไรมากครับ เราแค่ต้องตี monster ไปเรื่อยๆครับจนสุดทางเดิน ตายซะ ทำลายประตู เมื่อสุดทางเดินจะเจอมันโลงศพให้เราตีไปเรื่อยๆครับจนกว่าโลงศพจะแตกชนะแล้วก็ได้รางวัลตอนนี้รูปลักษณ์ตัวละครผมเปลี่ยนไปแล้วครับเป็นเหมือนมนุษย์กระดูกเพราะว่าอุปกรณ์สวมใส่นอกจากนี้เกมยังแจกของเยอะมากเช่นเช็คอินประจำวันรับรางวัลขณะออนไลน์ไปต่อตี snowman ทำภารกิจ quest หลักได้ของมาเพิ่มเกมมีข้อดีอย่างครับเราสามารถกดรีไซเคิลของที่ไม่จำเป็นได้เลยพอเลเวลเพิ่มก็สามารถตีบอสที่เก่งขึ้นได้ครับเลือก AFK มอนที่ระดับสูงขึ้นได้ เริ่มได้รับของม่วงมาแล้วในเกมนี้ครับพอเราใส่อุปกรณ์ที่เลเวลสูงขึ้นมันจะเปิดพรสวรรค์ได้ให้สังเกตอุปกรณ์ที่มีรูปเหมือนดาวทองๆตรงนี้ครับทุกๆดาวครับจะเปิดพรสวรรค์ได้1อันสุดยอดเหลือ80แล้วจ้าตอนนี้รูปลักษณ์ตัวละครเปลี่ยนไปแล้วเพราะใส่ของเซตใหม่เป็นเซตสีส้มกดรับเพชรฟ้ารายวันสกัดฟรีตอนนี้ผมพยายามปั๊มเลเวลครับกดท้าทาย quest ล่ามารก็จะเป็นการวิ่งหามอนไปเรื่อยครับตามแต่ละประเภทพอตีเสร็จแล้วครับก็วิ่งหามอนต่อไปสบายมากๆเพราะเป็นแบบ auto แป๊บเดียวเลเวล111แล้วงั้นลุยอีเวนต์กันต่อหุบเขาไร้ขีดจำกัดอันนี้จะได้เม็ดก้อนสีเหลืองๆครับมาใช้อัปเกรด skill ของเราได้มาแล้วจ้าเสร็จแล้วก็มาใช้อัพ skill กันเลยมาลงเตรียม layout คุยกับแม่สาวคนนี้ภารกิจนี้ก็ง่ายๆครับเพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆก็ได้รับ EXP แล้วตอนนี้มีเพชรพอสมควรแล้วครับก็เลยสร้างกิลด์สักหน่อยใช้ 9,000 เพชรครับชื่อกิลด์ไทยแลนด์โอ้โหกลัวไม่รู้เลยเป็นคนไทยและนี่คือหน้าตาภายในกิลด์ครับมีคลังกิลด์ให้บริจาคของได้โบนัสกิลด์ต่างๆภารกิจของกิลด์มีบอสกิลด์ด้วยร้านค้ากิลด์ต่อนะครับผลลัพธ์ของรางวัล quest เลเวลขึ้นเป็น119เปิดฟังก์ชันใหม่พอครับเหมือน rune ในเกมครับเราแค่เอาคริสตัลมาอัพครับแล้วก็สามารถเปิดฟังก์ชันได้เพิ่ม status ให้กับตัวเองโดยจะแบ่งเป็น HP ป้องกันโจมตี critical โทสะธาตุและตอนนี้ผมเล่นมาตั้งนานครับเพิ่งจะรู้สามารถอัพ status ให้กับตัวละครได้ด้วยกดตรงนี้ได้เลยโถโง่จริงๆตอนนี้ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับของม่วงเกือบทั้งตัวแล้วเรียนรู้ skill ใหม่ในเกมนี้ครับมีระบบประมูลด้วยเราสามารถกดเสนอซื้อเพื่อซื้อสินค้าแล้วก็สามารถตั้งขายได้ด้วยครับไปลองเล่นโหมดท้าทายสมบัติวิธีการเล่นก็ไม่ยากครับแค่เข้าไปตีมอนเฉยๆแล้วจะได้สมบัติมาตายซะ พอได้สมบัติมาก็ต้องรอเวลาครับเพื่อเปิดหีบตอนนี้จะมีภารกิจเปลี่ยนอาชีพให้เข้ามาครับโดยเราต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆตามระดับเลเวลซึ่งเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้2สายคือ Sorcerer มิติและ Sorcerer พิษลายซึ่งผมน่าจะเลือก Sorcerer พิษลายครับซึ่ง quest นี้ครับจะปลดล็อกเมื่อเลเวล130เก็บเลเวลต่อสิครับรออะไรเลเวล130แล้วจ้าเริ่มทำ quest กันเลย quest แรกเขาใช้ตีมอนครับง่ายๆตีเสร็จก็มาส่ง quest กดทำ quest ต่อจบ quest แรกต้องเลเวล150ก่อนถึงจะไปต่อได้เอา EXP มาเดี๋ยวนี้เฮ้อ ก็ฟาร์มเก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับเปิด AFK วนไปเร็วเพิ่มก็ย้ายจุดฟาร์มมอนเอา EXP มาเดี๋ยวนี้ซื้อตำรา skill ใหม่วิชาเพลิงพิษตอนนี้ก็พยายามลงอีเวนต์ประจำวันให้ครบครับอันไหนได้ EXP ก็ทำหมดเลยเพราะนอกจากทำภารกิจ EXP ครับจะได้รับ EXP แล้วครับแล้วยังได้รับค่า Active มาใช้ในการเปิด AFK ออนไลน์ด้วยแล้ว140แล้วทำ quest หลักต่อกำจัดภูตผีร้าย120 ตนตายซะนี่เหรอภูตผี อาบูเคนอาบูเคนในเกมนี้ครับเราสามารถรับอุปกรณ์ได้ถึง 4 แบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการตีบวก โดยเพชรก็จะเปลี่ยนไปครับตามระดับเลเวลของการตีบวกล้ำเลิศจะเป็นการใช้เพชรเขียวๆแบบนี้ครับพร้อมกับอุปกรณ์สีม่วงหรือสีทอง 1 ชิ้น ก็จะเป็นการบวกแยกออกมาครับต่อเติมจะเป็นการใช้เพชรสีเหลืองครับโดยก็จะบวกแยกขึ้นมาอีก และนำโชคครับจะเป็นการใช้เพชรแฉกๆแบบนี้ครับในที่สุดก็เลเวล150ทำ quest rebirth กันต่อเลยจ้า ไปพบซาบีน่าอีกครั้ง รวบรวมเศษตำราจักรพรรดิ30 อัน เอาตำรามาเลยได้ครบแล้วจ้า เก็บเลเวลต่อจนกว่าจะ180 ในเกมนี้เขามีเพชรให้แลกด้วยนะ กดตรงนี้ได้เลย เข้ามาที่หน้านี้เขามีโค้ดมาให้เราด้วย ดีโคตรๆเราแค่พิมพ์กรอกเข้าไปครับ กดแลกเสร็จแล้วก็จะมี cooldown เมื่อหมด cooldown เราสามารถมาแลกได้อีกครั้ง เยี่ยมเฮ้อ เมื่อไหร่จะ180ฟ้ากดล็อกฟังก์ชันใหม่ขอพร AFK โดยจะมีภารกิจทางด้านขวามือ ยิ่งเราทำภารกิจเยอะเราก็ได้สุ่มเยอะ สุ่มแล้วก็ได้ของมาเต็มเลย จริงปะเนี่ยทำ quest กับคุณแม่มดทำภารกิจนำจับกิวแค่กดคลิกแล้วก็รับ quest ครับ แล้วก็เดินตามรับรางวัล แต่ส่วนใหญ่ก็จะให้ไปล่า monster ครับ ซึ่งเราสามารถทำภารกิจนำจับกิวได้ถึง 5 ครั้ง ตีบอส elite ฟาร์มของ ลงดันป้อมยานหมาป่าพรเราคือต้องปกป้องนะครับ มันจะเป็น wave มอนจะออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องตีขัดขวาง เพราะมอนน่ะมันจะไปสุดทางเราต้องปกป้องเว้ยไม่ให้มอนเนี่ยมันเคลื่อนที่นะครับไปตรงข้างหลังเราซึ่งมันเป็นป้อมยานหมาป่าของเรานะครับเพราะมันจะไปตีนะเราก็ได้ EXP ด้วย EXP โคตรเยอะอุ้ยอุ้ยมอนมันเก่งเรื่อยๆเราต้องเดินตามนะเนี่ยคือสายฟ้าผมติดพิษด้วยอะดิเห็นปะมอนมีความแบบเขียวๆอุ้ยผ่านได้ A เก็บเลเวลกันต่อ AFK ออนไลน์ไปตีบอสนอกเมืองกันซะหน่อยวิธีการง่ายๆครับกดดูใน map ไปจุดรวมพลมาถ้าบอสยังไม่ตายเราเจอกับบอสนอกเมืองครับแต่ตรงนี้ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะคนสามารถมาแย่งตีกันได้พอตีเสร็จก็จะได้ของรางวัลครับรวมถึงตาแบบนี้ด้วยเอาไว้สังเคราะห์ผลิตสัตว์ขี่เลเวล180 แล้วมาทำ quest กันต่อเข้าสู่เมืองบาดาลตีปูตีปลาปลดล็อกฟังก์ชันใหม่สมุดภาพเราสามารถกดคลิกเก็บภาพของ monster ต่างๆเพื่อเพิ่มพลังรบของเราได้กลับมาส่ง quest ต้องทำเร็วต่อถึง200โอ้ยกูจะบ้านอกจากเล่นมาหลายชั่วโมงเกมนี้เขามีระบบกู้คืนทรัพยากรด้วยมีกู้คืนแบบฟรีและเติมเงินได้ EXP มาเต็มเลยพอสมควรเก็บเร็วต่อแบบเบิ่มๆท้าทายกำลาบกิวก็เข้าไปตีบอสเรื่อยๆเหมือนเคยครับแต่ต้องทำเวลากันหน่อยก็จะได้ของเยอะขึ้นได้แต้มกิวและชิ้นส่วนสีทองเวล200แล้วจ้าไปทำ quest กันเลยถึงเวลาเลือกอาชีพโอ้โหน้ำตาจะไหลและแน่นอนผมเลือก Sorcerer พิษร้าย เป็นอาชีพแล้วโว้ยหลังจากเปลี่ยนอาชีพเราจะมีสล็อตอุปกรณ์ให้ใส่เพิ่มเป็น rebirth 1อุปกรณ์จะแยกกันนะครับซึ่งหมายความว่าตัวละครเราจะมีพลังรบที่สูงขึ้นเรียนรู้ skill ใหม่จากการเปลี่ยนขาตีบวกอุปกรณ์ตอนนี้ตัวละครทั้งเซตครับเปลี่ยนจากสีส้มแบบนี้เป็นเกราะสีฟ้าแบบนี้แล้ว reset skill เดิมเพื่อมาอัปเกรด skill class 2มีสายฟ้าพิษแล้วจ้า ตอนนี้ก็เปิด map มาที่ด่านท้องทะเลแล้วครับ สามารถว่ายน้ำได้ด้วย แล้วก็มีหมอนหน้าตาประหลาด ตอนนี้ผมเลเวล201 แล้ว ใช้เวลาแบบเพลินๆไปเลย ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานกันนะครับ แล้วก็เข้าใจระบบและเห็นความอลังการของเกมนี้ครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมนี้อยู่แล้ว ห้ามพลาดนะครับ ภาคนี้เขาทำถึงอยู่ สนใจก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบกันอยากเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ หรือถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ